พร้อมเสมอ พร้อมท้าดวลนะครับ เนี่ยวันศุกร์เนี่ยกูไม่มีเรียนอ่ะวันศุกร์กูแบบไปเข้าแถวแล้วกลับบ้านอ่ะ
หมิง โอ้ยหมิงหมิงน้อยมันดูดเลือดกู
<laughs> มันชื่อหนิงน้อยงี้วะ
มันดูด ไม่รู้กูพูดมั่ว
ชื่ออะไร
ไอ้เชี่ยมาหลอดมาจากไหนเนี่ยมาหลอดลมนี่หว่า
มาหลอดหายเอ้ามาหลอดเอ้ามาหลอดอยู่นู่นแล้วกูอะ
เอ้าเดี๋ยวไม่ใช่ลมนี่หว่าเอ้า มึงใครเนี่ย
เอ้า ไอ้เหี้ยใครเนี่ย เอ้าเอ้าไอ้สัตว์เอ้าเหี้ยเอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงยกไอ้สัส
จู ไม่นะ
ไอ้เหี้ยโอ้ยไม่นะเพื่อนแตก
เฮ้ย โอ้ไม่นะ ทำ
อีกสาม
สามตัว มากิมากิตาย
กูตีช่วยอยู่
ตีมันได้จูเออ
กูตีช่วย
แม่งเอ้ยสตันกูไม่ได้ตี เมื่อกี้
ตีได้
เชี่ยมันสตันเยอะ
เอ้าแล้วเดี๋ยวมึงเทรดแพ้ครับเทรดแพ้ได้ไงอะ ตีไกลกว่าเป็นหาเป็นโยนเลย อะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เออ
พลาดพลาดกันได้มันไปพลาดอะไรวะ
ควายควายเล่นแครี่เหรอ ไอสัตว์ระยะตีคนละโยชน์แม่งแค่แบบสกิลสองแล้วไล่ตีไอ้เคียวแวงก็จะตายหาละ
เออ นั่นดิ แล้วมาหลอดมันอยู่ไหนวะ
แพ้ไม่ได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์แพ้เป็นศูนย์นะ
แต่ตอนนี้กูได้เปรียบเลนมาหลอดอะ เอ้าไอ้เชี่ยมึงปาดอะไรของมึงเนี่ยมาหลอดอ๋อมันมีเพื่อนอยู่ด้านหลังนี่หว่า ชิบหายละกูอืม เกือบ โอ้ดีนะกูไม่ไม่ติดไม่ติดแบบเหลี่ยมมันอะมันแบบปาดมันมันปาดโง่ให้กูถอยก่อน อ้าว อุ้ยสตันแฟดออกมา ไม่ต้องโอ้โหเชี่ยต้องแฟดว่ะเมื่อกี้ แม่งเอ้ย กดติกดกดอติแล้วกูไม่ได้กดอติเลย กดไม่ทันไอ้เฮีย ไม่นะไม่เป็นไร เราพากันได้ เทลเคลียร์คลิปบนนะ โอ้ไปนะ
มาหลอดมากลาง
ได้ล่างยาวงั้น
เฮ้ยแล้ว
อุ้ยไม่ว่ะเฮีย
เทลมึงทำอะไรเนี่ยไปตีคีบดิ
เชี่ยแคแคดี้คุณภาพ สู้เพื่อนเลนกลางไปช่วยไม่ทันแล้วเนี่ยหรือเยเดะ
กูลาดแม่งเลยแล้วกันไอ้สัส
เอ๊ะโลมคุณภาพไปแล้ว เดะมีแต่คนคุณภาพเกมนี้ มาดูซิว่าฝั่งไหนจะคุณภาพเยอะกว่ากัน
เอ้า ชิบหาย
เอ้า มาหลอดทำอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ ฉันได้ป้อมฟรีนะถ้าวันนายยังไม่กลับมา
กูดึงกูดึงแล้วไอ้เหี้ยนี่สิงตี
อี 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 อี
โอ้ยกูดึงไม่ใกล้เลยเหี้ย
เชี่ย มาเล่นฉลาดมันสี่นาทีกูตีป้อมมันไม่แตก เฮ้ย
เอาแม่งดีเหี้ยกูเลยแต่อุ้ย
พวกมึงไหวกันไหมวะนั่นเอาแตกไอ้เหี้ยซิล ไม่กล้าสู้มันมีแวนการ์ด แวนการ์ด นี่มันจะคือเดี๋ยวว่าเจ๊เจ๊ยิงไม่แรงเหรอวะหรือก็แรงอยู่ เอาละสู้ๆเพื่อนฉัน ประคองเลน Dark Slayer ไว้อย่างดี บอกเลยว่าเลนฉันไม่แตกง่ายๆแต่ฉันไม่แตก
โอ้ย โอ้ my god กูเจ็บ อุ้ยไม่ตาย
อุ้ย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 
ใจยังดีอยู่โอ้โอ้โอ้ไปทางไหนดี
เอา
ไปทางนี้แล้วกันอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ยมึงมี
เพื่อนเพื่อน เฮ้ย
damage เหรอหมิง
เอาไม่มี
มี damage เหรอหืมเอ้ยกูตาย
เอาอะไรไปมีแต่ว่าเพื่อนก็ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้ปลาเราปลาบูปลาปลาอย่างเดียว
ปาระเบิดบึ้มเออได้อยู่
เออแค่นั้นแหละไอ้สัสกูงงเลยหมิงแม่งฟิกมาล้วงกูไอ้เหี้ย
เจเด มันปา skill เชื่อมไม่โดน
อย่างชอบเลยวะ เออ
อุ้ย
ไง หายตัว ไอ้เหี้ย แข็งอุ้ย
อุ้ย
flicker ด้วยมึงกดหมดเลยไอ้สัตว์มันถอยออกไปแล้วเมื่อกี้
เฮีย
เมื่อกี้แม่งไม่มี stack เว้ย
ตกใจสมองแม่งฟิกไปก่อนแล้วอะ
เฮ้ยวัยรุ่น
โอ้โห เฮียโอเค ยา ใครก็ได้ช่วยผมด้วย มันจะกระทืบเลนผมแล้ว อิกกี้มาหน่อยไหม ช่วยผมหน่อยได้หรือเปล่า แม่นผมต้องทิ้งป้อมนี้นะ
โอ้ยฟิกเหรอ
ทิ้งว่ะต้องทิ้งว่ะ ไม่ไหว สองหนึ่งไม่ได้นะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน คือสองหนึ่งกับบัตเตอร์ไฟก็แพ้ อุ้ยแม่งแฟดเลยเหรอ
โอ้
กี่แฟดหรืออะไรวะ สู้ๆเพื่อนฉันล่อเลล่างสองคน เด้ เล่นแบบนี้ไม่เล่นโอเมนเลยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวการคิดเลนกลางให้เพราะมันกำลังขึ้นไป แต่ไม่รู้จะกันได้แค่ไหนนะ จากสภาพลิโป้ตัวน้อยๆ
ทำได้
โอเค เฮ้ยไหวไหมนะจู
ไม่เป็นไรมันไม่โดดกูหรอก
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย คน กูต้องมีภาระหน้าที่ไปกันป้อมล่างหรือเปล่า
มึงหลอดไปสัตว์เอามาดิ
เออโอเค
ตาย
ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย
เฮียหมิง
มิงมา เฮ้ย โดนเหรอวะ
คุ้มไหม
คุ้มไหมคุ้มอยู่
คุ้มคุ้มไหม
อุ้ยแวนแวนซอยกูโอ้โหไม่ไหววะ
เริ่ม
ยืนสู้กับแวนไม่ได้
แนวหลังไม่เป็นไรแนวหลังไม่เป็นไร
โอเคได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยซิล
แนวหลังชิวแนวหลังชิว
แรนดอมสแลช มี skill หนึ่งไหม บัดบึ้มโอ้โหไม่ตาย
ปังโอ้โหเบาจัด ไอ้เหี้ย
แม่งของไม่มี
แต่ไม่เป็นไรได้ป้อมอยู่ดี
มันมีแค่อาโกนี่อะนะ
ปิงเยอะยัง
ถ้าซื้อบูมสติ๊กเมื่อกี้น่าจะตายอยู่ แต่ก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ได้ป้อมแล้ววะสองป้อมเลยคุ้มอยู่การตายของกู ไปสู่โอ้เชี่ย ชิตเค ฮุกพาหลอน เรียบร้อยดูด
โอ้แตก
อุ้ยเพื่อนกูแตกเออได้อยู่
ได้อยู่
กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ไอแวนคุ้มเอ้าโดดไหมอะไม่โดดเฉยเลย
โอ้เชี่ย
ไปสู้ได้เนี่ย
ชิบหาย
สู้ได้
สตันช่วยอยู่
ยิงมัน เหี้ยไอ้ควายนี่มันโดดทำไมวะ
โอ้ย โอ้โหมิงโอ้ยล้างเลยวะเสียล้างละ มันชื่อหมิงจริงเหรอวะ บึ้ม
ชื่อหมิง
โอเคโอเค
อ่านดิ มันคนจีนก็ต้องหมิงดิ เจ้าหมีแม่
อ่าน <laughs> กูอ่านน้องมิงกูอ่านมิงได้ไงเนี่ย เอา
หมิงต้องอ่านแบบจีน
อุ้ย ปั๊บเออสับหัวไป
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ทันทัน เออโอเคโอ้ยพีพีมึงได้ด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยเป็นไง เนี่ยตัวตึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวตึงทุบหนึ่งร้อยกูเป็นไง
อุ้ย ตัวตึงเยาวราชกูเลนบน
แตกพอดี กลายเป็นเยาว์วัยแล้ว
เดิน <laughs> รอเกิดใหม่ อุ้ย
ไปเกินไหมไป <laughs>
<laughs> ไม่ชาตินี้
ชอบอะคำเฮียน ไปเกินไหมไป
โอ้จ้า
จริงจ้ะ
<laughs> พวก ไอ้คนภาคแม่งภาคได้ทรงพลังมากเลยประโยคนะ
ไปเกินไหมไปไอ้เหี้ยกูว่าภาคไทยมาก่อนไม่มีเสน่ห์จริง
อืมตอนนี้แม่งอะไรก็โอ้ย
สมัยนี้แบบ
โอเคได้อยู่ ทำไมลิโป้เลือดมันเหลือแค่นี้วะ
โอ้ย โดนเนาะก็อันติดูดเลือดไปเลย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเลนล่างเห็นเหมือนกูใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น โอ้ยเหี้ย carry กูนอกลู่นอกทางไอ้สัส ไอ้เหี้ย carry กูนอกลู่นอกทางไอ้สัส
เอ้ยตายโอเค มันเดินมัน
carry กูอยู่ดีก็ไปเปิดสามคนเฉยเลยไอ้เหี้ย
<laughs> มันใจมันได้
ทำตัวเป็นป้อมปืนกล ไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็งงยิบหายเขาเดินเป็นระเบียบอยู่ แยกออกไปยิง โคตรมึนอ่ะ ไอ้แบบ
ใจใจเขามาใจเขาได้ทีมได้เปรียบ
ไอ้เหี้ยเอาไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
รู้เหมือนกันวะแต่บางทีก็เกินไปนะ โอ้ซื้อซอยเลือดกัน
โอ้โห
อุ้ย
แรง
อุ้ยแรง เชเด
ไอ้ตายสองเลย
โอ้ เอ้าหมิงกูว่ามันทำอะไรไม่ได้นะเนี่ยหมิงเนี่ย
เอ้า ไม่โดนได้ไง
ตายไหมวะไม่ตายวะกูนี่น่าจะตาย แทงป้อมไปสองทีอะ ไม่ไหวแล้วเลือดไม่มี
เหี้ยปิงไอ้สัตว์
เจน อุ้ย กูเล่นอะไรของกูเนี่ย ใจเย็นเพื่อนอุ้ยไม่โดนหมิงมันบัฟคีปเมื่อกี้ อืม อุ้ยโลนรถเกาะซิวแตกเอาเพื่อนกู จะตามไปด้วยหรือเปล่าเทลยิงเทลยิงดาร์กอยู่ เทลยิงดาร์กอยู่จู
เหี้ยเนี่ยยังไง
เออหมดคำจะพูดว่ะกูว่ามันตายแน่เลย
การตัด การตัดสินใจระดับร้อยร้อย ไอ คิว เพย์
การตัดสินใจระดับแรงคอนนะไม่รู้จักอ่ะ สัตว์น้ำหาดิไอ้เหี้ย
ฆ่าได้หมดเฮียหมิงกระจอกไอสัตว์ตัว ควายควายเฮีย
double kill ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตัวควายควายโง่ๆไอสัตว์เลือกตัวอื่นนะไอเวน
อือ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 เออ ไอสัตว์ฮะ
เอาตัวโง่ๆเนี่ยมาลงแรงไอ้เฮีย
มันชนะมันทำอะไรได้วะไอ้เหี้ย วิไอ้นี่นี่กูต้องรอมี ulti ก่อนถึงจะเล่นกับมันได้
ไม่มีตัดเลือดใช่ไหม
ฝันดีครับน้อง
โอ้โหเชี่ย
ไม่โอ้โหแรง
เชี่ยแรง
มีอันนี้แล้วดิปอดกะไม่เฮลงะเฮลงะ
เหี่ยวงะตีไม่เข้าเลย กูพลาดเองกูพลาดเองอันนี้กูพลาดเองไปดูของปนุข้าม น่าจะเปิดเปิดไปตั้งแต่ตอนยังไม่มีสแต็ก แต่ว่ามันก็ทำทีมเล่นได้หรือเปล่าจูฮุกลอดช่องโอ้ไม่ได้
กูกะจะเอามาแต่มันมาบังให้เมื่อกี้
อุ้ยเฮีย
คนดีมากเลย <laughs> ตายอยู่ดี
ไม่รอดอยู่ดีวะ ความพยายามของเพื่อนมึงสูญเปล่าวะเนี่ย อุ้ยมิงบัฟ บัฟเอ้าบัฟเอ้าคนบัฟตายแล้ว
โอ้ย
เหลือคนเดียวเอาอะไรไปสู้วะ
มึงจะบงบัฟอะไร
มันต้องบัฟมาหลอดปะวะ
มึงเล่นเฮเลนเหอะ
<laughs>
ไปเล่นเฮเลนนู่นไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเล่นตัวควายนั่นอ่ะ
ชีวิต วิสู้ๆเพื่อน ยังไงโอ้โหเก็บหมด มาหลอดก็ไม่รอดหรือเปล่ามีระเบิดอีกลูกไหมอิกกี้
เอ็นเกมแล้ว
จบแล้วมั้งเนี่ย ขอโอ้ยเฮียลาได้ด้วยวะตีป้อมไปเออ
ตีป้อมตัวเองลง ป้อม
ฮ่าชิวๆวะ
ตัวโง่ๆไอ้เหี้ย
<laughs>
ตัวโง่ๆหยิบตัวโง่ๆไอ้เหี้ย แพ้ไป
เออ จริง กูยังไม่เห็นพลังของหมิงเลยอะเต็มเนี่ย กูเห็นแค่มันบัฟไอ้ วิล่าแล้ววิล่ามันตายช้าลงไปอีกนิดนึงแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะ
ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า
ถ้าเล่นเฮ เล่นเฮเลนเมื่อกี้อาจจะหยุดกูได้อยู่หิวเยอะกูเอาไม่ลง แต่เลือดกูไม่มี
เนี่ยกูแบบกูเห็นพระพาสสิฟไอ้หมิงแล้วกูแบบกูขำอ่ะฮิวเพื่อนรอบๆตัวเองสองร้อยให้เป็นไอ้เหี้ยสองร้อยนี่คือเฮเลนมึงกดฮิวทีเดียวมึงติดแล้วว่าสองร้อยแล้วเฮเลนไม่ฮิวหรอกตกปังเป็นพันนะใช่ปะ กูแบบเหี้ยแบบมันฮิวหมูอ๋อเฮเลนกูก็ฮิวหมูไอ้เหี้ย อะไรมึงอ่ะจะเล่นทำไมอ่ะ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย